และมันก็ถึงเวลาแล้วที่ชาวเหมียวของเรานั้นจะต้องเดินทางไปสู่ชมพูทวีป เอ้ยไม่ใช่ ไปที่ที่ราบฮะคุณผู้ชมฮะ เอาละก่อนอื่นเลยนะฮะ เราต้องเตรียมประชากรชาวเหมียวของเราเนี่ยที่จะไปด้วยซะก่อนนะ ตอนนี้เรามีนักรบแล้วนะฮะ เป็นอัศวินของเราเนี่ยก็คือรินดานะฮะ แล้วก็มีสถาปนิกนะฮะ ทอมแมทของเราเนี่ยมาด้วย เดี๋ยวผมนั้นเนี่ยจะนำกินเจอร์ไปด้วยอีกตัวหนึ่งก็แล้วกันเป็นอัศวินเอาไว้ปกป้องเมืองนะฮะ แล้วก็ผมคิดว่าเรานั้นเนี่ยควรจะมีแมงโก้กับชูก้านะฮะเป็นเกษตรกรเพื่อที่เรานั้นเนี่ยจะได้ปลูกผักทำฟาร์มได้นะฮะ ส่วนอีกคนนึงเนี่ยผมจะเอาบินนะฮะบินคนนี้ไปนะฮะเพื่อที่จะนำเขาเนี่ยไปเป็นเด็กฝึกงานให้แก่สถาปนิกของเรานั่นเอง พร้อมนะ ไปกันเลย เราจะตั้งแคมป์ของเราไว้ที่นี่ เอาละเอ้ย ใครอะสเกล แกเป็นใครเนี่ยฮะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ค่อยๆคุยกันก่อน ranger ฮะคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้เรามีนักธนูเนี่ยโผล่เข้ามาในเมืองแล้วก่อนอื่นเลยอัปเกรดนี้ไปก่อนเลย เพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่เขา หลังจากที่เราเนี่ยได้แต้มความแข็งแกร่งมาเนี่ยนะฮะ เราจะสามารถอัปเกรดความแม่นยำให้แก่เขาได้ ผมคิดว่านักธนูเนี่ยความแม่นยำเนี่ยน่าจะสำคัญว่างั้นไหมเฮ้ย เห็นอะไรไหมทุกคน พวกคุณเห็นหมูป่ากันหรือไม่น่ะนะฮะ ตรงนั้นสามตัวตรงนี้ จัดการมาเลย ดูนักธนูฮะอะปิ้วอะปิ้ว ไหนวะ ยิงอยู่ปะเนี่ย ยิงอยู่นะอะปิ้ว เอ้ยแต่ ผมว่าเราเสียเวลามากเกินไปแล้วคุณผู้ชมฮะ ผมคิดว่าเรานะเนี่ยจะต้องเร่งสร้างรากฐานให้แก่เมืองของเราก่อนนะฮะ เอาละก่อนอื่นเลยทอมแมทไปตัดไม้นะครับ เพราะว่าทอมแมทของเรานะเนี่ยมีความสามารถในการตัดไม้ที่ดีและเร็ว แล้วก็ รับลูกศิษย์ก่อนเลย นี่เลย ลูกศิษย์คนใหม่ของเรานะฮะ ก็คือแมวคนงานทั่วไปเนี่ยเดี๋ยวให้เขานะเนี่ยมาเป็นเด็กฝึกงานกับเราและเขานั้นจะสามารถนะฮะ นี่เห็นไหมใส่หมวกแล้ว เขาสามารถสร้างบ้านได้ฮะคุณผู้ชมฮะเป็นไง สุดยอดไหมล่ะและบอกเลยว่าอาหารนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญเช่นเดียวกันเรานั้นจะต้องมีแปลงกะหล่ำปีให้แก่ชาวเมืองของเราด้วยนะฮะ นี่เห็นไหมสร้างไว้แล้วสองแล้ว มันดูแคบดีนะ การวางบ้านแบบนี้มันอืมมันมันแคบใช่มันแคบแต่ไม่เป็นไรหรอกมั้งเอาละเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนหมูป่าบุกเมืองทุกคน เร็วเข้าอัศวินจัดการมันนั่นแหละดีมาก เอาล่ะเอาล่ะไหนดูซิภารกิจของเรามีอะไรบ้างฮะมีการสร้างบันไดบรรลุความยอดนิยมของเมืองที่สามดาวจ้างช่างตีเหล็กแล้วก็ทะลวงไปที่บึงอืมโอเคฝูงอีกาบินเข้าเมือง มานี่เลยสเกล หน้าที่ของแกก็คือการกำจัดอีกายังไงล่ะ ปิ้วเฮ้ยสเกลเอาเรื่องอยู่นะ มันสามารถกำจัดอีกาให้เราได้นะ มันยิงอีกาบนหลังคาฮะคุณผู้ชมนี่ไงยิงมันเข้าไประหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็ขยายเมืองของเราไปก่อนนะเหมือนว่าจะเห็นอะไรวะเนี่ยเฮ้ยหีบโบราณ เอาละลินดาไปเปิดหีบเมื่อเราเปิดหีบเนี่ยส่วนมากเราจะได้เงินได้ทองอะไรมานะฮะแล้วก็จะมีทรัพยากรต่างๆให้ด้วยนี่ไงเห็นไหม อะไรวะเนี่ยทองแท่งเหรอ ถือว่าแจ่มเอาละเก็บมาให้หมดเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะกวาดทรัพยากรแถวนี้นะฮะให้หมดและขยายเมืองของเราฮะขอเชิญบาเน่เข้าร่วมเมืองของเราเพราะว่าบาเน่เนี่ยเดี๋ยว เอามาเป็นเด็กฝึกใครดีวะแล้วทำไมชูก้าเราไม่ดีวะเนี่ยผมนั้นเนี่ยจะเอาบาเน่นะฮะเป็นลูกศิษย์ของสเกลไปเลยนะให้สเกลเนี่ยฝึกสอนบาเน่เพื่อที่เรานั้นเนี่ยจะได้มีนักธนูเนี่ยเพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งนั่นเองคุณผู้ชมฮะเอาล่ะต่อไปเราจะตัดไม้กันต่อดีไหมเอาขุดหินแล้วกันแล้วเดี๋ยวเอาเจ้าบรินเนี่ยไปทำการตัดไม้เรื่อยๆฮะเราจะเก็บทรัพยากรไปให้เยอะที่สุด เท่าที่จะเยอะได้นะ แล้วมันจะซัดหน้ากันทำไมวะเนี่ย เฮ้ยคุณผู้ชมฮะตอนนี้บินของเราเนี่ย สามารถเป็นมืออาชีพได้แล้วเหรอไวมากเอาเป็นว่าบินของเรานั้นเนี่ยจะอัปเกรดไปที่ การขุดหินดีไหมเผื่อว่าเขานั้นเนี่ยจะได้แบบขุดหินได้ไวยิ่งขึ้นเฮ้ยคุณผู้ชมฮะ เราเจออะไรกันล่ะเนี่ยฮะ บันไดแบบโบราณอย่างงั้นเหรอ แล้วเมื่อกี้เหมือนเห็นเงาอะไร ชัดเลยคุณผู้ชมฮะเราเจอกับอะไรกันล่ะเนี่ยฮะนี่คืออะไร หมู่บ้านไอ้หนูยักษ์แน่ๆบอกเลยว่าเดี๋ยวเรานั้นจะต้องเตรียมการให้พร้อมฮะและเมื่อกี้ทอมแมท level up อัปเกรดเจ้านี่การอนุรักษ์ไม้เพิ่มขึ้นมานะฮะคราวนั้นเนี่ยจะได้แบบตัดไม้ได้ไวยิ่งขึ้นอันนี้นี่ทอมแมทมาตัดไม้ส่วนเจ้านี่เนี่ยไปขุดหินแถวๆนี้ก่อนก็แล้วกันนะจะว่าไปเดี๋ยวภารกิจของเราคืออะไรฮะคุณผู้ชมฮะคือการจ้างช่างตีเหล็กใช่ไหม เออเดี๋ยวนะนี่ไงตลาดของเรา เออยังจ้างไม่ได้เราต้องอัปเกรดตลาดก่อนโอเคใช้หกเหรียญไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกมั้งจริงไหม เอาล่ะเพิ่มครัวเข้ามานะฮะเพราะว่ามีแมวบางตัวเนี่ยเขาบอกว่าแบบไม่ชอบกินอาหารดิบไงการที่เอ่อกินกะหล่ำปีเปล่าๆเนี่ยมันอาจจะดิบเกินไปก็เลยมีที่ปรุงอาหารซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอากะหล่ำปีมาทำอะไรนะแล้วนี่ อัพอะไรดีวะอัปเกรดเป็นความทรหดสักหน่อยก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมฮะเผื่อว่าเลือดเขาจะเยอะขึ้นและเขาน่าจะสามารถทำงานได้มากยิ่งขึ้นด้วยอันนี้ผมคิดไปเองนะขอเชิญพีนัทเข้าสู่เมืองของเราพีนัทเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งนะฮะเพราะว่าจากการที่เราดูเนี่ยเห็นไหม ความทรหดก็เยอะความแข็งแกร่งก็เยอะผมคิดว่าเรานะเนี่ยสามารถรับเขามาเป็นศิษย์ให้แก่ลินดาได้เลย คราวนี้เราก็จะมีอัศวินเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเอาละตีหุ่นเข้าไปแกจะต้องเก่งกาจขึ้นภายในเร็ววันเพื่อที่จะปกป้องบ้านเมืองของพลเมืองชาวเหมียวเข้าใจไหมจะว่าไปเดี๋ยวเรามาดูภารกิจดีกว่านะฮะภารกิจของเราก็คือการจ้างมืออาชีพก็คือช่างตีเหล็กใช่ไหม ผมจ้างเลยไหม แปมมาแล้วฮะมาถึงก็ได้มาเลยไหนดูดิหนึ่งตัวคือกิกกี้กิกกี้โอ้โหเลือดน้อยมากเลือดน้อยมากทำอะไรได้บ้างเนี่ยฮะ อัพสติปัญญาไปก่อนเลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะได้อัปเกรดดาบที่ดีกว่าเขานั้นจะได้สร้างดาบให้เราได้ยังไงล่ะแล้วเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า เราต้องมีโรงงานตีเหล็กอืมโอเคไม่น่ามีปัญหาคุณผู้ชมฮะแต่ก่อนหน้านั้นเราจะต้องไปหาเงินก่อนนะ ใช่เราต้องหาเงินให้ได้ก่อนคุณผู้ชมฮะปัญหาเกิดแล้วไม่รู้ว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าตรงเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยถ้ามองแบบลางๆเนี่ยเราจะเห็นนะเป็นหมู่บ้านหนูเว้ย แสดงว่า มันจะต้องมีหนูเนี่ยอาศัยอยู่ใกล้ๆเราอย่างแน่นอนผมคิดว่ามันน่าจะใกล้ถึงเวลาแล้วที่เรานั้นจะต้องกำจัดหนูจริงไหม ทำไมอารมณ์เสียกันใหญ่เลยวะ ดูดิ เซ็งว่ะเรานั้นเนี่ยจะต้องไปฆ่าหนูเพื่อความสงบสุขของเมืองสักหน่อยแหละใช่เพราะว่าตอนนี้ประชากรของเรานั้นเนี่ยอารมณ์ไม่ดีการไปจัดการหนูเนี่ยอาจจะทำให้เขาอารมณ์ดีขึ้นโอ้นี่ไงนี่ไงยิงมันก่อนเลยปับปืบปับชึบปุ๊บปับ มาดิหนูไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวว่าจะถูกเราเล่นนะดิ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมฮะ เฮ้ยไม่ใช่เรื่องยากการกำจัดหนูเนี่ยเป็นเรื่องง่ายสำหรับเราเฮ้ยอะไรอะเห็ดลึกลับเหรอ นี่อะไรวะเนี่ยกีกี้เหรอ เดี๋ยวผมเอาลินดาเนี่ยเดินไปดูเห็ดลึกลับดีกว่า ลินดามานี่สิ เห็ดลึกลับคืออะไร หมีที่เป็นศัตรูอ๋ออยู่ด้านล่างโอเคอะไรอะสติปัญญาเพิ่มขึ้นหนึ่ง ถือว่าแจ่ม เอาเป็นว่าพื้นที่ตรงนี้ของเราอุ๊ยอะไรทองแท่งเต็มเลยนะเนี่ย อืมน่าสนใจแต่ไกลเอาเรื่องฮะเอาไว้ก่อนแล้วกันแต่ตอนนี้ฮะคุณผู้ชมฮะเราสามารถสร้างโรงตีเหล็กได้แล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเอาหินก้อนใหญ่นี้ออกไปดิอืมอยู่ไหนวะ บิน บินมาขุดหินนี่ออกไปสิเอาละตอนนี้โรงงานช่างตีเหล็กของเราเนี่ยน่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะและเหมือนว่าเรานั้นเนี่ยจะสามารถ อ๋อเอาคนมาใส่ได้ด้วยเหรอเอากิกกี้เนี่ยเข้ามาอาศัยอยู่นะที่แห่งนี้ได้เลยนะก็คือเหมือนเป็นบ้านส่วนตัวของเขาเลยแล้วก็แบบตื่นเช้าว่าทำงานอะไรแบบนี้ยังไงล่ะอืมถือว่าดีผมอยากจะสร้างทางเดินให้แก่แบบชาวเหมียวของเราอ่ะเผื่อว่าแบบมันจะเดินได้สะดวกยิ่งขึ้นมันก็ไม่ได้เปลืองมากนะเนี่ย ปื๊ดเอ้าทำไมล่างไม่ได้อ่ะได้แค่นี้เหรอทำไมตรงนี้ผมอุตส่าห์เว้นที่ไว้ เฮ้ยได้นี่หว่าได้นี่หว่าหรือว่าทรัพยากรไม่พอวะ ทำไมไม่ได้วะเป็นไงคุณผู้ชมฮะดูดิเห็นปะดูเป็นหมู่บ้านขึ้นไหมมีทางเดินนะฮะแล้วก็มีต้นสนอ่อนด้วยเดี๋ยวก็เอาไว้แบบประดับตกแต่งเมืองของเราให้ประชากรนั้นเนี่ยมีความสุขอะไรแบบนี้ ถือว่าดีฮะเอาล่ะเจ้า blacksmith ทำงานหน่อยสินี่ครับเราส่งเข้ามานะทำการขุดหินเลยนะฮะก็ถือว่าน่ามีประโยชน์และอะไรวะเนี่ย หักโหมไปหน่อยหักโหมไปก็พักบ้างนี่ไง โอ้โหแร่เร่อเต็มเลยนะฮะจะว่าไปเนี่ยการสร้างของเราเราสามารถทำอะไรได้บ้างเนี่ยขนมปัง ซุปชีส ดาบเหล็ก ดาบธรรมดาดาบทองคำมีปลอกคอกันตัวหมัดด้วยเหรอ ลอง craft ดูฮะคุณผู้ชมฮะเหมือนว่าจะ craft ได้อันหนึ่งพอดี ได้อันเดียวเองเหรอ และอันนี้ดาบดาบเหล็กเอาดาบเหล็กมาอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะเอาดาบเหล็กเนี่ยมอบให้แก่ลินดาเป็นอย่างแรกเลยเว้ยอืมและผมก็คิดว่าเรานั้นเนี่ยควรจะมีบันไดนะที่เป็นบันไดดีๆบ้างอันนี้แบบบันไดโบราณไงมันดูแบบไม่ดีใช่เราควรจะมีบันไดดีๆนะให้ชาวเมืองของเรานั้นสามารถเดินขึ้นเดินลงได้อย่างสะดวกสบายหวังว่านะตอนนี้ผมกำลังสงสัยว่า ไอ้เหมืองทองอันเนี้ย เรานั้นเนี่ยจะสามารถเข้าไปขุดได้ไหม เออถ้าสมมุติเราขุดได้เนี่ยคุณผู้ชมฮะ บอกแล้วว่ามหาเศรษฐีเราคือแมวที่รวยที่สุดในโลกใช่ผมจะอัพอันนี้และเดี๋ยวอันต่อไปเนี่ยก็คือดาบที่ดีกว่าเอ๊ะ ไม่ใช่ว่าตอนนี้เราคราฟได้อยู่แล้วเหรอวะ เนี่ย ดาบเหล็ก ดาบที่ดีกว่า หรือว่าดาบที่ดีกว่ามันคือดาบทองคำวะ เออว่ะอ่ะเอ้ยธนูดัดโค้งเอามาอีกสักอันหนึ่งก็แล้วกันเอาละพวกแกจงฝึกให้หนักฝึกให้เก่งกาจเพราะว่าเราไม่รู้ว่าภัยอันตรายนั้นจะมาหาพวกเราเมื่อไหร่เข้าใจไหม นี่ฮะคุณผู้ชมฮะเอานักธนูของเรามาฝึกก่อนเลยละ คืออะไรมีแมวอยู่เยอะมันเป็นสถานที่ฝึกไงก็ต้องเข้าใจเข้าใจนิดนึงและทำไมแมวของเราเนี่ยมันทะเลาะกันเองบ่อยจังวะคุณผู้ชมฮะให้ตายสิแต่ก่อนหน้านั้นฮะเรานะเนี่ยเอาเจ้านี่มาใส่ปลอกคอกันหมัดก่อนเลยลินดาของเรานะฮะเอาละตอนนี้ฮะคุณผู้ชมฮะเราก็ต้องมีข้อเอออะไรอะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะนะ เฮ้ยอะไรเอ๊ะ เสียงอะไรอะ เฮ้ยอะไรอะเกิดการต่อสู้อะไรขึ้นเนี่ย ขอชะโงกหน้าไปดูได้ไหม อะไรอะ เฮ้ยผู้ชมได้ยินเสียงป่ะ เหมือนมีตัวอะไรแบบกำลังต่อสู้กับหมีอยู่ก็ไม่รู้อะ เออมันดูน่ากลัวอะเอ้า เสร็จไปสามแล้วนะเนี่ยภารกิจของเราคือไปที่บึงคือจบเลยนะแต่ผมบอกเลยว่าน่าจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวเรานะเนี่ยเอาแมวเหมียวของเรานั้นมาใส่ที่นี่เอาเป็นแมงโก้กับชูก้าสองตัวเลยและเราก็จะซื้อวัวนะฮะคุณผู้ชมฮะเอามาเลี้ยงหนึ่งตัวก่อนคือผมก็ไม่รู้หรอกว่าการเลี้ยงวัวเนี่ยมันได้อะไรนะน่าจะได้นมปะ ใช่ปะแล้วเนี่ยนี่คือหมีที่ต่อสู้กับตัวอะไรไม่รู้เมื่อกี้มองไม่เห็น เฮ้ยคุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะผีดิบ ผีดิบมันมาต่อสู้กับหมีอีกแล้วคุณผู้ชม อะไรวะน่ะแล้วแล้วทำไมซัดกันอีกแล้ววะเนี่ยฮะ เฮ้ยตายสิชาวเมืองของเรามาลุมมาตุ้มกันอีกแล้วโอ้ยเอาล่ะคุณผู้ชมฮะผมว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราเนี่ยจะต้องส่งนะฮะกองทัพของเรานะเนี่ยออกสำรวจพื้นที่แถวนี้กันบ้าง เห็นนี่ไหม เห็นนี่ไหมหมู่บ้านหนูเว้ย ต้องล่อมันออกมานี่ไงมาแล้วมาแล้ว ล่อมาฆ่าล่อมาเชือดทีละตัวนั่นแหละดีจะได้เก็บเวลได้ อึบอึบอึบล่อมาล่อมานั่นแหละนั่นแหละดึงมาดึงมาดึงมาถอยมาถอยมา เฮ้ยมันดื้อว่ะคุณผู้ชมฮะมันไม่ยอมมาทีละตัวว่ะเอาไงดีวะ ดึงมานี่เออจะมานี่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  เฮ้ยเยอะไปเยอะไปถอยก่อนถอยก่อนอ้ามีคนตาย บาร์นี่ เราต้องชุบชีวิตบาร์นี่กลับมาก่อนฮะ โหคุณผู้ชมฮะอันตรายครับอันตรายบอกเลยว่าเราเนี่ยน่าจะต้องฝึกอีกเยอะ ตอนนี้เราไม่สามารถบุกรังมันได้มันอาจจะเก่งกาจเกินไปใช่ เฮ้ยคุณผู้ชมฮะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เดี๋ยว ผีดิบ มันมาสอยทอมแมทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะปล่อยให้ทอมแมทตายไม่ได้เด็ดขาดเลยนะใครก็ได้มาทำการชุบชีวิตทอมแมทก่อน ให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้เลยเร็วเข้า วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยฮะ ดูดิ อุ้ยอันตรายมากเลยอะ แล้วทอมแมทจะเดินลงไปข้างล่างก็โดนซัดเดี๋ยวก็ตายหรอกไปไปตัดไม้ข้างบนไป มันมีผีดิบดักโจมตีเราอยู่เว้ย แต่เหมือนว่ามันจะติดอะไรสักอย่างเนี่ยตรงเนี้ยมันเดินขึ้นมาไม่ได้ ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับเราจริงไหม เอาละตอนนี้พีนัทของเราเนี่ยสามารถเป็นมืออาชีพได้แล้วคุณผู้ชมฮะจัดไปเลยและเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยจะได้ส่งเขานั้นไปจัดการนะฮะเจ้าพวกหนูกัน เฮ้ยคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อน นี่มันผีดิบบุกเมือง ผีดิบบุกเมืองเราแล้ว โหดูดิ มันต่อสู้กับกินเจอร์ได้แบบสูสีสูสีดูดีมากๆโหมันจะซัดนักธนูเรามองเท่งแล้วเนี่ยมันขึ้นมาได้ไงวะ ฮะ เอ้เราก็อุตส่าห์คิดว่ามันคงขึ้นมาไม่ได้ สุดท้ายมันขึ้นมาแล้วไปไหนอะวิ่งไปไหนวะเนี่ย เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ย เราต้องลงไปจัดการมันเว้ยคุณผู้ชมฮะเราต้องลงไปจัดการมัน โอ้โหแล้วมันเป็นนักธนูมันสอยขึ้นมาแล้วอะไรเนี่ยหมีมาอีกเหรอ ชุบชีวิต ชุบชีวิตเพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนตาย ชาวเมืองออกมาชุบชีวิตให้ไวเลย ไม่งั้นเนี่ยบอกเลยว่าถ้าสมมุติเราปล่อยนานๆนะฮะเขาจะตายเว้ยเออพวกเขาจะตายแล้วก็จากเราไปฉะนั้นเนี่ยต้องเดี๋ยว หมีบุก หมีบุกทุกคน หมีกลับไปละหมีมันหายโมโหแล้ว เอาละตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรอะ เราต้องจัดการสุสานผีดิบ ใช่เราต้องจัดการพังมันเมื่อกี้ผีดิบมันบุกเรามาถ้าเราทำลายสุสานมันทิ้งเนี่ยนะมันอาจจะไม่แบบมาเกิดแถวนี้คุณผู้ชมฮะใช่ ผมสั่งทำลายเลยเอาละพลเมืองชาวเหมียวทุกคน จงมาทำลายสุสานผีดิบแห่งนี้ซะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ผีดิบมาไหนวะมาจากไหนวะเนี่ยอืมมาจากไหนวะเออ เอาไงมันดีเราต้องสู้มันวะคุณผู้ชมฮะเราต้องสู้มันวะเออกินเจอร์หมดสติไปแล้วทอมแมทไปชุบชีวิตแล้วระหว่างนี้มันกำลังเผลอ เออมันกำลังเผลอมันกำลังเผลอดีมาก อุ้ยเกือบไม่รอด เดี๋ยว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  ทอมแมทชุบชีวิตเพื่อนก่อนอย่าเพิ่งเก็บของไอ้นี่ก็จะเก็บของกันอย่างเดียวเลยงกของไปไหนก็ไม่รู้แล้วตอนนี้สุสานผีดิบไม่มีการดำเนินการที่ใช้ได้ และเดี๋ยวนะ สุสานผีดิบคือเราทำลายได้เท่านี้เหรอฮะ พังไปเลยไม่ได้เหรอ และโอ้โหนอกจากผีดิบยังมีหนูอีกเหรอวะเนี่ย ชีวิตวุ่นวายชีวิตวุ่นวายเกินไปแล้วคุณผู้ชมฮะผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องยากแล้วสำหรับการใช้ชีวิตที่ที่ไหนวะที่ราบแห่งนี้ใช่อัปเกรดความแม่นยำไปก่อนเลยบันเน่นี่เนี่ยอัปเกรดความแม่นยำไปด้วยแล้วตอนนี้แต้มหมดแล้ว แต่เลือดเขาน้อยนะนักธนูอ่ะเออนักธนูเลือดน้อยมากเลยอะแต่ก็อืมแลกมากับการโจมตีระยะไกลนั่นเองนะฮะ เฮ้ยแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พลเมืองชาวเหมียวหมีบุกเมืองโว้ยโอ้โหไม่ให้พักไม่ให้ผ่อนเลยเอาดิมาดิไอหมีไอหมีมาดิไอหมี มาดิไอหมีหมีมันจะแค่ไหนกันเชียววะคุณผู้ชมฮะหมีมันจะซักแค่ไหนกันเชียวอืม และตอนนี้คือแมงโก้กับชูก้าเนี่ยอยู่บ้านหลังเดียวกันแต่ไม่ชอบหน้ากัน ผมว่านะเราเอาชูก้าเนี่ยออกจากที่นี่ดีกว่าคุณผู้ชมฮะเหมือนว่าหนังเนี่ยไม่ได้จากการเลี้ยงวัวนะเพราะว่าหนังเนี่ยเขาบอกว่าเอามาจากสัตว์ร้ายฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องไปล่าหนูเพื่อหาหนังก็เป็นได้ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่กองทัพของเรานั้น จะต้อง สู้กับหนูเฮ้ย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 เกินไปเกินไปมันเดินมาขโมยของกันอย่างนี้มันก็เกินไป โอ้คุณผู้ชมฮะไอ้นี่มันร้ายว่ะ จะไปไหนจะไปไหนฮะจะไปไหนจะไปไหนเอามาเอาคืนมาให้หมดเอาคืนเอ้ยโอ้โหผีดิบอีกแล้วผีดิบอีกแล้วหนีก่อนอย่าไม่อยากสู้ผีดิบเลยฮะดูดิมีผีดิบนักหนูด้วยอะ ร้ายกาจคุณผู้ชมฮะ โหทองเราทั้งนั้น ชีวิตลำบากแล้วเนี่ย เราต้องจัดการไอ้กองทัพผีดิบตรงนี้ยังไงวะเนี่ยผมว่านะเว้ยเราควรจะมีแบบกองกำลังที่มากขึ้นกว่านี้เว้ยคุณผู้ชมฮะเอออะไรเนี่ย แล้วลงไปทำไมแล้วโอ้ยชีวิตหวงทองจังเลย ผมละปวดหัวจริงๆคุณผู้ชมฮะ ผมปวดหัวมากๆพวกแกจะหวงเงินหวงทองไม่หวงชีวิตตัวเองกันเลยหรือไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมว่าเราต้องกำจัดให้ได้อะ อะไรวะเนี่ยจุดประสงค์เสร็จสมบูรณ์สามดาวเอาไม่ใช่ว่าสามดาวตั้งนานแล้วเหรอ ช่างมาแล้วกันผมเนี่ยจะจ้างอัศวินมาเพิ่มตัวหนึ่งเว้ย แล้วก็เหลือยี่สิบเอ็ดเหรอ ไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาอัศวินตัวใหม่ของเราที่จ้างมานะฮะเอามาฝึกใช่เอามาฝึกเพื่อเพิ่มเลเวลให้เขาเขาจะได้เก่งกาจยิ่งขึ้นจะว่าไปเนี่ย เราตีดาบเสร็จแล้วเนี่ย หยิบดาบหรือยังฮะนี่ไงดาบเหล็กคันธนูโค้งมีสองอันเหรอเอาละหยิบอาวุธใหม่ทุกคนนี่ฮะตอนนี้ฮะเราแบบใส่คันธนูให้แก่แบบนักดาบเอ้ยไม่ใช่นักธนูของเราแล้วแล้วก็ตีดาบเหล็กเพิ่มเลยเออหนูมาอีกแล้วเฮ้ย พลเมืองชาวเหมียวเห็นไหมว่าใครบุกมานะต้อนรับน้องๆเขาหน่อยสิอืมอย่าให้มันได้ไปอย่าให้มันได้ไปอืมจะไม่ให้ตังแกแม้แต่บาทเดียวดีมากทุกคนผมว่าเราทำลายไอ้ตำแหน่งจัดเก็บตรงนี้ออกไปก่อนดีกว่านะฮะคุณผู้ชมฮะแล้วก็เอาไปสร้างไว้ด้านบนเว้ยเวลามันบุกมาเนี่ยมันจะได้เดินเข้ามากลางเมืองก่อนใช่ผมว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นแหละตอนแรกเนี่ยที่ผมมาวางตรงนี้เพื่อที่เรานั้นจะได้เก็บแร่อะไรง่ายๆนะฮะก็ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรเอาไว้ก่อนแล้วกันเอาละตอนนี้เนี่ยผมรับพลเมืองคนใหม่เข้ามานะคือแอนนาเบลนะฮะผมเนี่ยจะให้เขานะเนี่ยมาฝึกงานเป็น ranger เพื่อให้เขาเป็นนักธนูนะฮะออกไปต่อสู้กับพวกเรานั่นเองเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองปลูกฟักทองเพิ่มขึ้นมานะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยน่าจะสามารถทำซุปได้เว้ยเออและแมวของเราเนี่ยจะได้มีความสุขเพิ่มมากขึ้นมันจะได้เลิกทะเลาะกันสักทีถามว่าเกี่ยวไหมไม่รู้แหละน่าจะช่วยแหละมั้งเดี๋ยวนะคุณผู้ชมฮะ ทูตหนูยักษ์มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยฮะ เจรจาซิไหนดูซิเอ่อเอาลินดานี่แหละชีสอ่ะโอเคเดี๋ยวทำชีสให้เขาสักอันหนึ่งก็แล้วกันนะผมว่าเราทำชีสห้าชิ้นไม่ทันอย่างแน่นอนคุณผู้ชมฮะฉะนั้นเนี่ยช่างหัวทูตมันก็แล้วกันนะเดี๋ยวเรานั้นเนี่ยไปทำคำขอของกินเจอร์ก่อนไหนดูซิกิน catnip ไอ้ catnip ไปไหนหมดวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่มันบุกถึงในบ้านเลยเหรอวะเนี่ย เกินไปปะเนี่ยผีดิบเนี่ย คุณผู้ชมฮะเฮ้ยโอ้โหหลายตัว กี่ตัวเนี่ย ห้าตัวเหรอ เยอะไปนะ คือผมกะว่าเดี๋ยวแบบเมื่อเขาพักผ่อนเสร็จเนี่ยเราจะได้แบบออกเดินทางออกไปต่อสู้กันบ้างนะสรุป ไม่ได้ออกไปสักทีแป๊บแป๊บโดนบุกแป๊บแป๊บโดนบุกไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกันเลย เฮ้ยคุณผู้ชมฮะตกดึกมันมาอีกแล้ว ไอ้ผีดิบมันมาอีกแล้ว โอ้ย มันจะบุกมาทำบ้าทำบออะไรทุกวันวะเนี่ยผมว่าไม่ไหวละเอาล่ะคุณผู้ชมฮะเช้านี้อากาศดีมากๆถึงเวลาแล้วที่เราเนี่ยจะไปจัดการเจ้าพวกหนูท่อสกปรกแถวนี้กัน มานี่เลย บอกเลยว่าเราเนี่ยส่งแมวมาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดตัว เจ็ดตัวใช่เราสู้มาได้แล้ว มาดิก็มาดิก็มาดิอืมเป็นยังไงเป็นยังไงเรียบร้อยเคลียร์ เฮ้ยเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง โอ้โหเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเฮ้ยนักธนูเยอะมันก็ดีนะ มันแบบสามารถนะฮะกำจัดเจ้าพวกหนูได้อย่างรวดเร็วนะฮะ damage มันสูงแต่ ถ้าโดนเข้าถึงตัวเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึง แต่ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกมั้งจริงไหมเอาละเปิดหีบสมบัติโบราณกันสักหน่อยนึงนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยเก็บทรัพยากรแถวนี้กลับไปด้วยเลย มันมาอีกแล้วโอ้โหบุกโรงอาบน้ำเลยเหรอเนี่ยร้ายกาจเกินไปแล้ว เฮ้ย วุ่นวายชีวิตเสียเหลือเกินนะเนี่ยฮะ ผมมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยจะต้องจ้างเกษตรกรเพิ่มสักคนหนึ่งแหละฮะคุณผู้ชมฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีความรู้สึกว่าแมงโก้กับชูก้าของเรานะเนี่ยทำงานหนักมากเกินไปแล้วผมก็เลยจ้างมาสโมกี้มาจัดการหน่อยสิแกนั้นเนี่ยจะต้องมาช่วยทำการเอ่อทำฟาร์มปลูกผักอะไรแถวนี้ให้เราสักหน่อยนะ ไม่น่ามีปัญหาฮะคุณผู้ชมฮะเอ้ยอะไรอะ แล้วผีนั้นมันลงไปซัดกับผีดิบทำไมวะนะ โอ้ดูดิ เอาเอาเอาไปชุบชีวิตเพื่อนก่อนไหมล่ะ เนี่ยคือตรงเนี้ยเราไม่สามารถทำลายมันได้เว้ยคุณผู้ชมฮะผีดิบมันจะเกิดใหม่เรื่อยๆผมว่านะเราอาจจะเอ้ย ไม่ได้ละ มันถึงเวลาแล้วเราต้องเรียกกองทัพของเราเนี่ยมาจัดการผีดิบแล้วฮะคุณผู้ชมฮะ ไม่งั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าชาวเมืองของเราเนี่ยจะต้องไม่รอดต้องรีบชุบชีวิตด้วยไม่งั้นเนี่ยชาวเมืองของเราต้องมองเทงหมดแน่เลย นี่เนี่ยผีดิบเหรอผีดิบเหรอชุบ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 เพื่อนก่อน อย่าเพิ่งเก็บของเออชุบเพื่อนก่อนแล้วเก็บของค่อยว่ากันอีกที เอาล่ะเราน่าจะสามารถจัดการผีดิบในแถบนี้ได้หมดแล้วมะ แล้วอะไรเดี๋ยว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 เอ้ยไปไหน แล้วดูพีนัทมันดิคุณผู้ชมฮะและผมไม่เข้าใจเลยว่าพีนัทอือหือ และทุกคนอยากจะบวกกันมากๆไม่รู้ว่าแข็งแกร่งมาจากไหนคือแมวผู้กล้าและ ศพพีนัทหายไปแล้วคุณผู้ชม หนูมันเอาไปเหรอแล้วนี่กำแพงปราสาทบ้าอะไรวะเนี่ย ผีดิบเต็มเลย และนี่ หนูยักษ์มันซ่อนอยู่ดิคุณผู้ชมเห็นนี่ไหมมันมีหนูยักษ์ซ่อนอยู่ดิ ไอ้พวกนี้มันร้ายมันร้ายกาจมากให้ตายสิอันตรายรอบด้านไปหมดเดี๋ยวขอวางบันไดแถวนี้ก็แล้วกันนะรับพลเมืองเข้ามาสักหน่อยฮะและเดี๋ยวเราเนี่ยจะฝึกเจ้าราเว่นเนี่ยให้มันเก่งกาจให้กลายเป็นนักรบอีกคนหนึ่งเอามาแทนพีนัทไปเลยใช่ตอนนี้ผมสั่งฝึกแล้วเอาล่ะคุณผู้ชมฮะมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วไอ้ผีดิบมันมาอีกแล้วเอ้ยหนีแล้ว เออเออมันจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียววะมาทีละตัวเนี่ยฮะเอาทองมาส่งแท้ๆฮึม เอาล่ะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวราเว่นของเรานะเนี่ยกลายเป็นนักรบเต็มตัวเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราจะ ไปบุกเพื่อทำการช่วยเหลือพีนัทกลับมาเว้ยเอาละตอนนี้ราเว่นของเรานั้นเป็นอัศวินเต็มตัวแล้วฮึมบอกเลยว่าหลังจากนี้เขาจะเก่งกาจยิ่งขึ้นไหนดูซิเอาละตอนนี้เก็บเลเวลไปก่อนเก็บเลเวลไปก่อนทุกคนเอาละทุกคนภารกิจช่วยเหลือมาแล้ว เอาละเราจะส่งคนนะฮะไปช่วยเหลือ นี่เลยนี่เลยมา จัดการเจ้าพวกหนูพวกนี้เอาหนูก่อนเอ้ยเอ้ยแล้วมันมีผีที่โผล่ด้วยวะเนี่ย มีผีที่โผล่ด้วย ไม่เป็นไรฮะจัดการได้อยู่จัดการได้อยู่ชุบชีวิตก่อน ชุบชีวิตก่อนชุบชีวิตก่อนนี่ไงมันจะสักแค่ไหนเชียววะฮะ นี่เรียบร้อยฮะคุณผู้ชมฮะภารกิจสำเร็จตอนนี้ทำลายโกงได้แล้ว เราได้พีนัทกลับมาคุณผู้ชมแต่บอกเลยว่าการบุกตรงนี้เนี่ยน่าเป็นเรื่องยากว่ากันไหม โอ้มันแบบอยู่กันเต็มกำแพงเลยเมื่อกี้ก่อนนะอ่ะฟื้นยังเนี่ย โอเคฟื้นแล้วฮะ โอเคกลับมาทุกคน เก็บคงเก็บของให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราเนี่ยอาจจะต้องออกสำรวจแผนที่กันสักหน่อยนะ จะว่าไปเนี่ยเราสามารถส่งกีกี้เนี่ยไปขุดเหมืองได้หรือยังวะทำไมมันต้องอ้อมไกลขนาดนี้วะเนี่ย หรือว่าไอ้จุดที่เราสร้างมันเดินไปไม่ได้ผมว่าเป็นอย่างนั้นแน่เลยเดินเข้าไปเดินเข้าไป เข้าไม่ได้อ่ะ เหมือนว่าจะไม่สามารถเข้าไปขุดเหมืองได้แล้วมันมีไว้ทำไมวะเนี่ยฮะ เอาว่าช่างมันก็แล้วกันในเมื่อไปไม่ได้ก็ไปไม่ได้ฮะ ผมว่านะเว้ยเราเนี่ยออกสำรวจกันสักหน่อยดีกว่าเรานะเนี่ยเดินโซนแถวนี้หมดแล้วยังไม่ได้ออกไปทางแบบด้านซ้ายบ้างเลย เออจะได้รู้โอ้โหเห็นอะไรไหมคุณผู้ชมเห็นอะไรไหม หมู่บ้านหนูอีกแล้วมาดิถ้าแกออกมาทีละตัวแล้วก็เสร็จข้าแล้วเว้ย เอาล่ะคุณผู้ชมฮะค่อยๆครับมันต้องเห็นเราเว้ยและเดี๋ยวมันเนี่ยจะเดินออกมา นี่ไงเห็นไหมไอ้นี่มันโง่อะโดมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาทีละตัวแบบนี้เสร็จแล้วมาดิทีละสองสามตัว เออหมดยังวะ เหลือข้างในเหลือข้างในยังมีอีกยังมีอีก นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาดิไอตัวนี้เก่งเหรอเก่งเหรอเก่งนักเหรอโอ้โหตีทีละยี่สิบ ยังยังยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมดเออหมดแล้ววะเนี่ย เฮ้ยหมดแล้ว พังบ้านมันเออตอนนี้นะฮะเราสามารถกำจัดรังหนูไปได้อีกหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรอ่ะฮะ หมาป่านี่หว่า แล้วมันมีหมาป่าโผล่มาตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย อ่ะเราเว้นหมดสติไปแล้วชุบชีวิตขึ้นมา โอเค น่าจะไม่มีปัญหาอะไรจริงๆเนี่ยผมคิดว่านะเหมือนว่า ranger เนี่ยมันจะมี skill เห็นไหมอันเนี้ย สัตว์เชื่องเนี่ยมันอาจจะเอาไว้เลี้ยงอะไรพวกนี้ก็ได้นะแต่เหมือนว่ามันอาจจะยังไม่มีหรือเปล่าผมว่า เอาละเราจะออกเดินทางเพื่อ ไปไหนวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยผีดิบจัดการมันเอ้าหายไปไหนวะอ๋ออยู่นี่ ไก่แค่ผีดิบหน้าโง่ตัวเนี้ยมันจะทำอะไรเราได้วะ บาดเจ็บนิดหน่อยอุ้ยมีบ้านแม่มดโอ้ข้างหน้ามีผีดิบอีกสองตัวต้องจัดการมันวะคุณผู้ชมฮะ เราจะปล่อยให้มันแบบเหลือรอดไม่ได้แม้แต่ตัวเดียว โอเคเคลียร์ จะว่าไปเนี่ยไอ้ quest แม่มดเนี่ยเราก็ไม่เคยทำสำเร็จเหมือนกันนะฮะใช่อู้ นี่ไงกำแพงเมืองเอ้ยเดี๋ยวนะคุณผู้ชมฮะ ตรงเนี้ยเราสามารถข้ามได้ปะ ถ้าเราข้ามแล้วอ้อมเอาอะอาจจะได้ก็ได้นะเว้ยไหนลองดิถ้าสมมุติเราสร้างสะพานตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยสร้างสะพานตรงเนี้ยปึ๊บนี่ฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราสร้างสะพานตรงนี้เลยแล้วก็ค่อยมาแอบเดินข้ามแล้วก็โจมตีจากด้านข้างเฮ้ยมีหลุมศพอยู่นี่ ผมคิดว่าน่าจะได้อยู่นะ แล้วมันมาทะเลาะกันอะไรตรงนี้เดี๋ยวสลบอ่ะ แบกเพื่อนกลับด้วยนะ ปวดหัวจริงๆเลยคุณผู้ชมเอาละตอนนี้เราก็อยู่ที่ที่ราบสุดแสนจะอันตรายมาเดือนหนึ่งแล้วใช่ตอนนี้ยี่สิบแปดวันฮะคุณผู้ชมฮะยังไม่สามารถออกไปไหนได้สักทีนะฮะเนี่ยตอนนี้เราแบบสร้างสะพานแล้วเดี๋ยวเรานะเนี่ยส่งทอมแมทไปสร้างแล้วทอมแมทอยู่ไหนวะเนี่ยฮะทอมแมทเอาล่ะคุณผู้ชมฮะตอนนี้เช้าแล้วผมเนี่ยส่งทอมแมทเดินไปสร้างแล้วหวังว่าจะไม่มีตัวอะไรเนี่ยดักทำร้ายพวกเขาอยู่ แต่ไม่ต้องห่วงฮะถ้ามีแล้วก็นะเราก็ส่งอัศวินของเราเนี่ยไปด้วยนี่เลยไปเดินตามไปเลยทุกคนไม่ต้องเก็บของแล้ว นี่มาคุ้มกันนี่เอาล่ะคุณผู้ชมฮะสะพานเสร็จแล้วเฮ้ยเดี๋ยวแล้วนักรบเราไปไหนหมดวะเนี่ยมานี่แล้วทำไมเลือดรถเนี่ยอย่าบอกนะว่าซัดกันเองเนี่ยผมว่าชัดเลยมานี่ข้ามมาข้ามสะพานมา เฮ้ยนี่ไง นี่ครับคุณผู้ชมฮะกำแพงด้านข้างเว้ย ทำลายตรงนี้ รอบโจมตีรอบโจมตีไงมันมีแบบยืนอุ๊ย มีอยู่สองตัวว่ะ เอาละค่อยๆค่อยๆอ้อมไปค่อยๆอ้อมไปเอ้ยจะ เอาเอาอะไรอย่างงี้เอ้าเจอบึงแล้วเหรอเอา แสดงว่าเราเนี่ยก็ไม่ต้องจัดการเจ้าพวกผีดิบทั้งหมดนะฮะแต่เรานั้นเนี่ยจะต้องทะลวงมาเพื่อหาทางไปบึงและตอนนี้เราก็ไปถึงบึงมันที่เรียบร้อยเออขอบคุณสำหรับการเล่นขอแสดงความยินดีคุณทำสำเร็จทุกเลเวลที่มีแล้ว เออเดี๋ยวนะ แสดงว่าอ๋อ ตัวเกมยังอยู่ในช่วงพัฒนานะฮะคุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่านะฮะสำหรับ Catizens พลเมืองชาวเหมียวของเราเนี่ยก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะเพราะว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันแล้วกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยไปก่อนนะบายจ้า